สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะแกงหัวหมูกับ หัวหมูหางหมูน่าจะแกงพริกเทียมกับนี่นะ ลูกกล้วยลูกกล้วย มาดูกันนะว่าสมใจจะแกงพริกเทียมมีอะไรบ้าง นี่ก็คืออุปกรณ์เลย ตะไคร้ใบลานะ ของใหญ่ๆ แกงพริกเทียมของสมใจก็จะมี พริกขมิ้นตะไคร้ พริกแห้ง ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยนะ พริกไทยดำ หอมกระเทียมนี่คือก็ใส่อยู่แล้วนะ ก็มาดูขั้นตอนต่อไป อันนี้หัวหมูเนี่ยมันมีเนื้อติดอยู่
ขายเหรียญมะข้าวสูงแต่
นะ มีเนื้อติดอยู่ สมใจก็แงะออก เนี่ยแงะออกได้เยอะเลย เนี่ยหางก็จะเอาสับเป็นท่อนเป็นท่อนนะ ก็ไม่รู้จะกินอะไรก็กินกินไปจ้ะ ก็เราถ้าเราไปซื้อหัวหมูมาเขาก็จะผ่าออกนะ แล้วก็จะมีเนื้อติดแบบนี้ เราก็จะ ประหยัดต้นทุนในการซื้อ แล้วก็จะแกงให้หมดเลยนะ
อร่อยจริงนะตอนเช้าถ้าเราไม่ได้ตั้งใจทำงานเนี่ย
คราวนี้ก็ถึงขั้นตอน เอาเครื่องแกงไปผัดกับน้ำมันให้มันหอมนะ เครื่องแกงของสมใจก็ง่ายๆเลย มีพริกแห้ง มีพริกไทย มีหอม มีกระเทียม มีตะไคร้ มีขมิ้น เขาบอกว่าเครื่องแกงพริกเทียมมันก็เหมือนกันเลยกับเครื่องแกงคั่ว แต่ของสมใจจะหนักทางพริกมากกว่าหน่อยนึงนะ เพราะว่าพริกไทยเนี่ยมันจะทำให้หอม ถ้าว่าเราใส่เครื่องแกงคั่วปกตินี่สมใจก็คิดว่ามันจะไม่หอมนะ เราก็ต้องผัดให้มันหอม เปิดไฟหน่อย และอีกอย่างหนึ่งแกงพริกเทียมนี่เราจะไม่ใส่มะพร้าวนะ เราจะแกงน้ำเฉยๆ กินอื่นหมื่นแสนก็กินมาหมดแล้วนะ เคยกินมาหมดแล้ว แล้วก็
เนี่ยจะเท
เปลี่ยนการกินกันอยู่บ้าง ก็ผัดกับหม้อเลยนะ เดี๋ยวเราจะไม่ต้องมานั่งผัด อะไรมากอยู่
ไม่ตรงกันไม่จับเลย
เนี่ยก็เอาน้ำล้างครกนะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันจะไหม้นะ เปิดไฟได้แล้ว ทีนี้ก็ จะใส่ หัวหมูนะ
ทำอะไรเนาะเมื่อวานนี้ก็
หัวหมูหางหมูนะใส่หมดเลยนะ เพื่อเขาแกงขาหมูสมใจแกง หัวหมู นี่
แกงอะไรก็รีบใส่น้ำแล้วไม่กลัวเอ้ย
ใส่แล้ว เนี่ยใส่หัวหมู
หอมแล้วมันฉุนนี่แหละ
เราจะไม่ใช้กะทิเลย กินอะไรมันก็เบื่อนะ แล้วก็จะใส่กล้วย ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ กล้วยของเราก็จะไม่หั่นนะใช้ทุบเอา ทุบให้มันช้ำนะ อันนี้ก็เป็นใบลาที่ไปเอามาจากต้นนี่ สวยๆนะ ก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือเหมือนเคย
เอาห่างกันเป็นวางแล้วใส่ เดี๋ยวเลยลูกเอ้ย นี่มันห้องสุดท้ายเฉยๆ
ก็ ใส่ น้ำตาลนิดนึงนะ
ใส่ทุเรียนก่อนนะ ไปวันไหนก็ไปได้
เดี๋ยวเวลามันเดือดเราก็จะใส่ใบลาลงไปเลย ทีนี้ก็เดือดแล้วเราก็จะใส่ ใบลาหรือเขาเรียกใบอะไรนะ บ้านสมใจเรียกใบลานะ บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรใบยี่หร่าไหม นี่ใส่ไปเยอะๆเลยมันจะร้อนแรงมาก มันจะมีทั้งความเผ็ดของพริกไทยแล้วก็ความร้อนของใบยี่หร่าหรือใบลาเนี่ยนะ ส่วนพริกแดงๆนู่นก็มีนิดหน่อยนะ นี่ แกงหัวหมูบ้านสมใจ แกงพริกเทียม ใส่ลูกกล้วยนะเห็นไหม น้ำเนี่ยเราจะใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้นะแต่สมใจไม่ต้องการใส่น้ำเยอะเพราะว่า มันเยอะอยู่แล้วนี่กินเนื้อหมูล้วนๆไปเลยนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันหมดไปสักมื้อในแต่ละวัน เราเป็นแม่ครัวนะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วย แล้วจ้ะ หัวหมูแกงพริกเทียม ใส่ลูกกล้วยนะ มีหางหมูด้วยถ้าเราแกงหัวหมูก็ต้องมีหางหมูนะ ไลฟ์นี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมผลงานของสมใจจ้าสวัสดีจ้า